สวัสดีค่ะ ชื่อรุจิการราชบูรณะค่ะ ปัจจุบันนะคะเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่บริษัทรถยนต์นะคะนิสสัน SK ชัวสาขาบางบัวทองค่ะ ในฐานะที่จี๊ดเป็นที่ปรึกษาการขายนะคะเปรียบเสมือนได้เป็น Nissan Ambassador คนหนึ่งเหมือนกันค่ะ และที่สำคัญนะคะดิฉันนะคะก็ยังใช้รถนิสสันด้วยนะคะ เริ่มใช้นะคะรถนิสสันเนี่ยตั้งแต่เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะคะที่บ้านนะคะและครอบครัวค่ะ ก็ได้ซื้อรถคันแรกนะคะ เป็นรถกระบะ นิสสันฟรอนเทียค่ะ ใช้มานานมากๆเลยนะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะ และคันที่2นะคะก็ตัวเองนะคะก็ได้ซื้อรถนะคะ เป็นรถอเมร่านะคะเมื่อปี 2012 นะคะ เป็นรถคันแรกของอเมร่าเลยนะคะ รุ่นแรก และจนถึงปัจจุบันได้เปลี่ยนมาเป็นรถนิสสันโนตเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะที่ก็เปรียบเหมือนเป็น Nissan Ambassador เต็มตัวเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราได้อยู่กับนิสสันมานานนะคะ ก็จะเห็นความเป็นวิวัฒนาการนะคะ พัฒนาการของรถนิสสันมาเรื่อยๆนะคะ จะบอกว่าสมัยก่อนนะคะ เห็นรถนิสสันกระบะฟรอนเทียก็แค่มองเห็นว่าเป็นรถกระบะคันหนึ่งที่ใช้สำหรับบรรทุกของนะคะ ใช้งานธรรมดา มาเรื่อยๆของวิวัฒนาการนะคะ ก็จะเห็นว่านิสสันมีการพัฒนานะคะ จากกระบะใช้งานก็มาเป็นกระบะสไตล์รถเก๋งนะคะ ซึ่ง ไม่ใช่มันจะทิ้งคราบความเป็นกระบะออกไปเลยค่ะ เพราะภายในของเขานะคะ ก็จะตกแต่งด้วยความเป็นรถเก๋งนะคะ รวมถึงมีระบบความปลอดภัยเยอะแยะมากมายเหมือนกันค่ะ ไม่ว่านะคะจะเป็นกล้องรอบคัน 360 องศานะคะ สามารถทำให้เราจอดเข้าซองได้ง่ายนะคะ รวมถึงนะคะออกนอกเลนเตือนนะคะ หรือบางรุ่นนะคะก็ยังมีตัวเรดาร์นะคะ ช่วยระบบป้องกันการชนด้านหน้านะคะ และระบบเบรกก่อนการชนด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะในบางรุ่นนะคะ ก็จะมีการ เตือนการออกถนนนอกเลนด้วยนะคะ อันนี้ก็จะดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ที่เชื่อว่านิสสันในแต่ละรุ่นการพัฒนาการของรถกระบะนะคะ ก็จะกลับมาถึงปัจจุบันก็เป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งไม่แพ้ยี่ห้ออื่นเหมือนกันค่ะ ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะจี๊ดได้เจอลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ทางออนไลน์นะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ ชื่อคุณเก๋ค่ะ คุณเก๋เนี่ยเขามีโจทย์มาให้จี๊ดได้ทำการบ้านนะคะ อย่างเช่น เขาต้องการรถกระบะใช้งานนะคะ ซึ่งเขาไม่เคยใช้รถกระบะเลยนะคะ รถกระบะเนี่ยก็จะต้องเป็นรถที่ขับง่ายนะคะ และมีความกว้างขวางเหมือนรถเก๋งนั่งสบายนะคะ และที่สำคัญ คุณเก๋เนี่ยจะใช้บรรทุกของนะคะ เพื่อไปส่งลูกค้าได้นะคะ และบางครั้งเนี่ยคุณเก๋ก็ยังแจ้งมาอีกว่า ขอให้เป็นแบบรถที่สูงหน่อยนะคะ เพราะเวลาวิ่งในเมืองเนี่ยมันจะมีน้ำท่วมขังในการที่ถ้ามีฝนตกอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะสามารถวิ่งผ่านของเรื่องของน้ำท่วมได้อย่างเงี้ยค่ะ และที่ก็ได้ทำการเสนอนะคะ ซึ่งมันตรงมากๆเลยค่ะ ในปัจจุบันก็คือเป็น Nissan Navara Double Cab Caliber ตัว E Auto คันนี้เลยค่ะ เพราะว่า รถกระบะ 4 ประตูแบบนี้นะคะ Black Edition รุ่นใหม่ของเรานะคะที่เชื่อว่าจะตอบโจทย์กับคุณเก๋ได้แน่นอนนะคะ ก็เลยทำการนัดหมายนะคะ ให้เข้ามาดูรถนะคะ และก็มาทดลองขับค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ารถรุ่นนี้นะคะ สามารถตอบโจทย์คุณเก๋ได้อย่างไรค่ะ โอเคค่ะที่จี๊ดบอกว่า รถคันนี้จะตอบโจทย์กับคุณเก๋ได้ยังไงนะคะ ก็ดูสิคะว่าภายในรถนะคะ ห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างจะกว้างมากๆเลยเห็นไหมคะ ที่เป็นผู้หญิงนะคะที่ก็สามารถนั่งได้สบายนะคะ และที่สำคัญนะคะ วงพวงมาลัยแบบนี้ค่ะ สมัยก่อนนะคะรถนิสสันที่จี๊ดใช้ที่บ้านนะคะ จะเป็นพวกวงพวงมาลัยใหญ่ ๆนะคะ ค่อนข้างจะแบบควบคุมตัวรถได้ยาก แต่ตอนนี้ค่ะเป็นลักษณะเป็นพวงมาลัยแบบเก๋งนะคะ สามารถควบคุมรถได้ง่ายมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถรุ่นนี้เรามีกล้อง 360 องศาด้วยถูกไหมคะ พี่จี๊ดก็แนะนำให้คุณเก๋บอกว่าเนี่ยเราสามารถเห็นกล้องรอบคันแบบนี้ได้เลย ในขณะที่เราจะจอดนะคะ เข้าซองนะคะ เราก็สามารถใช้เกียร์ถอยหลังได้อย่างเงี้ยค่ะ ถอยหลังแบบนี้เราก็จะมองเห็นด้านหลังแล้วใช่ไหมคะ และที่สำคัญนะคะ เรายังเห็นรอบคันด้วยนะคะ ถ้าในกรณีถ้าเราจอดรถนะคะ เราก็จะมองเห็น มิติรอบคันของตัวรถนะคะ อันนี้จะเห็นด้านหน้าของตัวรถ และอันนี้ก็จะเห็นด้านข้างของตัวรถ เห็นไหมคะว่ารถนิสสันของเรามีเครื่องอำนวยความสะดวกแบบจอแบบนี้นะคะ ก็กล้องแบบนี้ก็ทำให้เราเข้าซองได้ง่ายด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถรุ่นนี้นะคะ เราจะที่วงพวงมาลัยเนี่ยจะมีตัว control เครื่องเสียงนะคะ ที่มุมซ้ายนะคะ แบบนี้เลย ค่ะ เราไม่ต้องเอื้อมมือนะคะ ไป control ที่ตัวเครื่องวิทยุเลยนะคะ และที่อีกด้านขวาก็จะมีตัวควบคุมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องล็อกความเร็วอัตโนมัติ อันนี้นะคะ แล้วก็จะมีการสั่งงานด้วยเสียง แล้วก็มีตัวรับโทรศัพท์ด้วย ก็จะสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ รถของเรานะคะเป็น Air Auto นะคะ ตัว Air Auto นี้นะคะ สามารถนะคะ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะเรามี Dual Mode แบบนี้ อุณหภูมิก็ขึ้นลงแบบบ้านได้เลยค่ะ และที่คุณเก๋บอกว่า ขับง่ายต้องเป็นกระบะขับง่าย ก็อันนี้ไงคะ เพราะคุณเก๋จะได้ขับเป็นเกียร์ออโต้ในรถกระบะเลยเหมือนกันค่ะ รถของเรานะคะเป็นเครื่อง 2003 นะคะ ให้ความประหยัดนะคะ 190 แรงม้า และที่สำคัญก็เป็นเทอร์โบคู่ด้วย อันนี้ที่ถือว่าใช้กระบะแต่ว่าได้ความประหยัดด้วยเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ เราเห็นภายในตัวรถไปบ้างส่วนแล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าคุณเก๋บอกว่าอยากให้รถบรรทุกของได้ด้วย ไปดูท้ายรถกันนะคะ ค่ะ คุณเก๋บอกว่า โจทย์ของคุณเก๋ก็คือต้องมีการบรรทุกได้ด้วยนะคะก็อย่างดูนะคะว่าในกระบะของเราเนี่ยแม้กระทั่งเป็น4ประตูนะคะเราก็สามารถบรรทุกของได้เยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็กว้างด้วยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ที่คุณเก๋ตัดสินใจมาทดลองขับนะคะหลังจากนั้นคุณเก๋ก็ตัดสินใจมาทดลองขับแล้วก็ตกลงในเงื่อนไขแล้วก็ทำเรื่องจองรถเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ และก็ที่เชื่อว่านะคะลูกค้าท่านใดนะคะสำหรับ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ยแหละค่ะอยากหากระบะใช้งานนะคะแล้วก็ภายในกว้างเหมือนรถเก๋งนะคะนั่งสบายนะคะที่เชื่อว่านิสสันจะสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างแน่นอนค่ะ และก็ถ้าเกิดคุณท่านใดนะคะสนใจนะคะก็สามารถติดต่อจี๊ดที่เบอร์ 095-457-9559 ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ